ไม่บริการนะเฮาบ่เกี่ยวกัน
เอา มาเจอกันบ่
ให้พระเจ้าทางในไปแล้วโอ้ยเรามาบ่ยากหรอกอันนี้เราหากินเอง
ปาดโถพี่น้องเอ้ย
เดินลัดมานะลัดทุ่งนะ
ตอนนี้
โดย
แขกกำลังเดินลัดทุ่งมาพี่น้อง
นำทีมงานโดย
แม่น้องดำ
แม่น้องดำ และอีกอีกใครหนึ่งของจากพระเจ้า
สองสี่หกคนผู้ใด พี่น้องซุ่มให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยสบายดีสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยเจ็ดบ่ละบ่าว
หกคนเจ็ดคน เจ็ดลังน้ำลังแม่น้องดำก็มีผู้น้อยผู้หนึ่ง
ปาดโถ
เอาเดนั่นนะ
หวานกรุบๆเลย
แม่น้องดำกำลังเดินทางมาพี่น้องตอนนี้เนาะ
มุ่งสู่ฮานสีเขียวจะมาเหมาร้านโอ้โหดีใจจังเลย
จะมามาบ้าน เคยลาวดีใจจังเลยว่าจัน
มาร้านสีเขียวอ่ะ
ครับ
ร้านสีเขียวแน่นอน
อื มพี่น้องเอ้ย
ดูใช่มาในเฮือนประดำบ่มีคนอยู่
เฮ้ยบุ้ยเขาอยู่บ้านหันนะ
เออสิมีนั่นตะไคร้เนาะกับไก่เนาะ
สแคตได้ใช่
นั่นแหละเพราะแต่แค่ออกมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วเมื่อกี้
คือเห็น ไปเข้าบ้านนะบ่
เข้าบ้านแล้ว เออ
ต้องมีชื่อเห็ดกินเด้
สแคตอะไร
ก็ไปเห็ดกิน
ไม่ครัวป่ะ
อืมแม่ครัวที่แม่
ไมโคร
เราบอกแต่ป้านอนไปเมื่อกี้แหละก็เขาเรียกตามเมื่อกี้นะ
ครัว
เออป้าป้ากับแม่
ครับ
มาได้ได้ก่อนขึ้นเฮือน
บ่มาได้มันแสดมาแต่เมื่อวานนี่ผู้
บอกว่าเจ๊เอาข้าวปุ้นมาให้กินเด้อบอกว่า
เพิ่นว่า เพิ่นว่าห่วยเฮาก็บ่มีมือย่างเพิ่นว่า ก็มาน้ำยาแต่ว่าเพิ่นว่า
เฮาบ่ย่างนะเฮาอลีบ่ย่างแท้ๆ
ไม่ยัง
บ่ย่างใช่ได้รถกับบ่มี
สิโทรหาไผก็สิโทร
โทรหาไผ
มาไกลๆเนาะป้าเนาะ
ตอนนี้มาฮอดแล้วพี่น้องสบายดีแม่น้องดำป้าด
มาไกลๆ สบายดีพี่น้องย่างละถุงมาป้าลงเทียง้
โอ เธอพี่น้องเอ้ย
มีซอยมานี้
ลงเทียงอีก
ไป มาลงเทียง
อ้าวพี่น้องเอ้ย
ชวนลงเทียงแหละผู้
อืม
เจ๊ส่วนลงเทียงเลย
พูด
เข้าไปทางครัวเลยเด้อป้าเอ้ย
เกิดผมมาใส่
ตอนนี้สองเคยขอพักผ่อนก่อน
อืม
สองสามเคยขอพักผ่อนก่อน
รองเท้ามาใส่เดิน
แมนฮักกะเฮ็ด
เลยโดนป้าเออ
ฮักกะเฮ็ดกินแล้วก็ออกมาเนี่ยเดี๋ยวให้เพิ่นเข้าไปทางครัวพี่น้องเอ้ย
ไปทางไหน
พักผ่อนก่อนหน่อยนึง
ไปบ้านเจ๊แสดงก่อนบ่
จังว่า
ไปบ้านเจ๊สายก่อนเนาะตัวเจ๊นอนกลับมาคืนแล้ว
มันเป็นสีนะ
อ่าพี่น้องเอ้ยทางนี้ เปลี่ยนหม้อใหม่แล้วบ่ลุงบัดนี้
โดย
โดย อืม น้ำผัดมีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เดี๋ยวใช้สองหม้อป่ะแม่
บ่หมอเดียวแหละมัน
หม้อเดียวนะ
ถ่ายออกแค่นั้นเลย
อ๋อโดยโดย
เอาไว้อันหนึ่งสองที่เหลือไว้
เฮ้ยน้ำมะขามอันนั้นบ่ อืม
เอาเอาเอาอันนี้บลูนซะก่อนเออ โลนึง
เปลี่ยนหม้อใหม่พี่น้องเอ้ย
เออ
หม้อน้ำมันน้อยโพด
เมื่อกี้เออ
ซ้ำ
เอาต้มแล้วมัน
ลบหนึ่งครับกับซ้ำหนึ่งเนาะ
เออสำหนึ่ง
ล้นพี่น้องเอ้ย โอ้กลุ่มหนึ่งอยู่ทางในพี่น้องเอ้ย
เออ
ลุงเพิ่นลงมือเอง
สบายดีสบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อแม่ใหญ่เอ้ย
สับคนคนครัวพากันเห็ด
โดย
หัวยำบ่ทัน
ก็ลุกกุกขั่วอยู่
มันจอดจันเวลาเลย
โดยมันจอดจัด
โดย ข้างในเนี่ยลุงเพิ่นทอดไข่พี่น้องเอ้ย
เวลา เวลากระจอดเขาจอดเขาพี่น้องที่ฮอด
โดย
ยัง บ่ได้ลวกคนมีฮอดเนี่ย
มียังบ่ได้ลวกเนาะ
เออ
โดย ไปก็ตื่นมายังบ่ได้
แม่น
นั่งเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีเวลานั่งเลยผม ไปก็ได้โอ้โตกลุกกุกกัวฮะดีแน่แต่ได้พากันกินข้าวเช้าแล้วเนาะมีแม่กินข้าวแล้วใช่แม่
แม่น แล้วแล้ว
โดย
กับมี
ใครก็จะบ่ได้เฮ็ดช่องแหงพี่น้องเฮ็ดช่องเต็ม
โดย ไอ้เนี่ยแต่ว่าพากันกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย จักโลพุ่นนี่บ่ลุงกินนี่
สองสองโล
สาวสองปาดโธ่พี่น้องเอ้ย สาวสองนี่ก็ปุ้ยระดับสามกับสามหมดเด้อนี่เนาะ
เอาดิติเนาะ
โดยประมาณสามกับสามพี่น้องเอ้ย ถ้าสามน้อยๆแน่เนี่ยบ่เว้า อันนี้สามสามห้ามนะสามสาม ทางนี้เคยใหญ่จ้าเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยอุกลุกกุกกัวเพิ่นก็ได้ทั้งนี้
จาก ลูกขัว บ่ได้มีผู้อยู่ซื่อๆนะพี่น้อง
โอ้ย
เรียกใครเรียกมาติดติดกัน
สวัสดีครับเฮ็ดหยังเด้เนาะ
ครับ มาแทนป้าดำ
หึ
เอาเม็ดมะขามออกในมะขามออกให้เขา
นี่มาครับออก พอดีแล้วไว้คั่วนี่
ครับ
ไว้ เต้นอาหารมื้อแรง
อืมพอดีเลย
ครับอาหารว่างนี่
เออ
อาหารว่าง
แนวแก้มเด้
วันนี้นั่งติดอาหารก็
ยำน้ำเนาะ
ยำน้ำ
โดย
<laughs> มันจะบ่อยากนอนเนาะข้างกระต่ายบ่อยู่เป็นไร
เวลา โดยเวลานั่งพักผ่อนเขาก็ยำตัวนี้
จะได้มีรสชาติบ่
ข้างกระต่ายก็บ่อยู่ซื่อๆทั้งมือก็บ่อยู่ซื่อๆ
ครับ
<laughs> ติดอาหารมันก็ได้นะ
โดย เห็นแล้ว
แซ่บ
<laughs> ใส่เสียไล่ๆคือกันแต่เนาะ
แน่นอน
อะไรละเบ้าคอยว่าเจ้าได้ของกระป๋อมพูน
ไหม
เด้น่ะเสือไล่ๆเนี่ยคือเจ้าขนาดนะ อันนี้นะเห็นบ่นะเดี๋ยวมึงดูนะ
ได้ดู
อันนี้นะ
พวกห่วง
<laughs> โอ้นี่นะ
ใช่ครับผู้บอก
เออคอยว่าเจ้าได้นะเสือไล่ๆเด้นะ
บอกสินบอก
<laughs>
จักไข่
แต่บุกรุกมาถึงข้างบนเลยบอก
มันเป็นบ้านเฮาดอก
เออ
ไปบ้านเฮาเขาบ่มาของที่มือบุญ
ถือบุกลุก
มือบุญมือกินคนมา
แมน
เบิ้งหยุบหยบหยุบหยบ
นะ
ตัดภาพมาอีกที่พี่น้องเอ้ยได้หลายโลแล้วบ่เคยลาบอ่ะเนี่ย
แปดโลเลยลุง
แปดแล้วบ่โดยปาดเถอะพี่น้องเนาะ
โลแล้ว
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดยได้แปดโลแล้ว เบาดาวก็มาซอยกันพี่น้องเอ้ยโดยสบายดี
ซอยซิมเด้อเฮาน่ะ
ใส่ซิมบ่ซิมได้แล้วบ่เนี่ยนะ
พักไว้ก่อนก็ได้เบา
เออโดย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 
พักไว้ก่อนมันที่มันยังไม่ปิดมันจะเละนั่นน่ะ
เบิ่งคนละลูกเปื่อยพูดเนาะ แค่ตอนแรกนะใครแน่นี่คือ
จะจิ้มได้บ่ได้แล้วเคยกลางในป่าเราเอา
บ่ว่าได้เอาเอาลงเอาลงน้อยนึงแล้วเอาขึ้นรถบ่ได้หรือเปล่า
ก่อน
พักให้มันเย็นแป๊บนึงก่อน
มันเย็นก่อนเนาะ
ให้มันเย็น แพ้เอาก่อนนะแพ้
ซิมได้แล้วปลาดำมาเนาะพร้อมพร้อมซิมเนาะปะ
เอามาให้ป้าเลยเนาะ
อืม
พักให้ป้าเนาะ
โดย
บ่ต้องเศร้าดอกป้าไว้ตัวนี้
ปลามัน
พิเศษพิเศษ
มันอ่อนแห้ง
แล้วแหละ
มันอ่อนเอแล้ว
ตัวนี้ ออนแอร์เนาะออนแอร์ก็แพ้ไป
พักให้มันเย็นก่อน
มันเอกแรกโทษ
พักให้มันเย็นเองเลย
<laughs> เจ็ดแปดโลเลยได้พี่น้องเลย
อืม
มันเอกแรกเกิน
อ่าโถเนาะ
กุ๊กก็
ซอยกันเฮ็ดซอยกันชิม
อยากซีมเพื่อนบ่กุ๊กก็ได้
อยากชิมแล้วพี่สาวเอื้อยว้าวพุ่นแซ่บอีหลอยว่ะโหอยากกินหลายลอยๆอ้วนได้โล ผู้ชายบ่มากได้
มีน้ำตาล
ว่าแล้วผู้ชายจัง
<laughs> โดย
มันมีน้ำตาล
ว่าแล้วผู้ชายจังมา
แม่นบ่ลอย
เอาหมากได้คำถูกคำอวดมันนวล
อ้วนไว้แล้วจังไปอุ้มผู้ชายง่าย
คำจ่อยมันจะกระดูก
จอยอุ้มเขาบ่ได้นะ
ว่า
อ้วนแล้วกำเต็มไม้เต็มมือ
โดยช่วงแต่แรกกระนวล
โอ้ยแม่
ไก่คือเป็ดคือไก่เลยนะ
ถูก
อ้วนแล้วไปกิน
จะบ่อยเรื่องมันยังบ่ได้พัวมาจ่อยเนาะ
โดย โดย
โอ้
ยังไม่จ้อยเลยจะบ่ได้
ช่วงเลยแซ็กก็
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
แนวนั้นถ้ามันจ่อยมันยังบ่ได้พัวน้ำหมู่
ว่า มันเป็นแซ่บโดย
เอาไปได้กัน เอาไปได้กัน
ครับ ช่วงเลยแซ็กก็มีแต่นวลแต่ลูบลืบอยู่ว่ากับคักแต่ว่า
แต่นุ่มแต่นวลเนาะช่วงมันใช้ก็ได้
ตัวนั้นก็เป็นแต่แซ่บ
แป้งนี่ใบแม่
เออแค่แป้นแผ่นแป้นกระเด็นอยู่ว่าก็บ่บากเลย
โอ้ยแล้วกันบ่ได้พัวน้ำหมู่ดอกจะล้านข่อย
<laughs>
หยุดก่อนบ่น้ำบ่ฮ้อนบ่
โดยครับนะ
น้ำบ่ทันฮ้อน
โอ้น้ำฮ้อนน้ำมัน
วันนี้ทิปทิปทงมัน
มันน้ำมันบกได้หรือเปล่า
น้ำบกละตื่น
มันมาน้ำมีเนาะ
โดยมาน้ำมี เอาลวกได้แปดเก้าทงแล้ว มาน้ำมีมันบกแห้งบัดนี้เติมเมื่อกี้สองสาม
โอ้เฮาก็สิอิ่มพัดหมี่พุ่นแหละคือเฮานี่
ไปเอาถ้วยมาตักที่ที่ลุงเขาอยาก
อืมบอกว่าชิมใช่ไหม
ชิมชิมรสพี่นกชิมรส ชิมเบิ่ง ผัดหมีลาวกับผัดหมีอยู่ไทย
คือว่าเขาจะเอาเงินเขาจะเอาเงินหมดหรือไง
นี่พี่น้องเอ้ย
อืม มาเอาเด้อ
อยู่นี่ก็สองโลพี่น้องเนาะผัดเท่าละสองโลสองโล โดย
อืม
โอ้ยดูว่า
ผัดได้เท่าละสองกิโลหมอบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยถ้าเราใส่หลายกว่านี้ก็ได้อยู่แต่ว่าหักขลดยากเนาะแม่เนาะ โดย
แล้วยังเช่โอ้ย
ป้าไม่กินได้
ขลดยาก ใส่หลายแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ยอันนี้น้ำซุปน้ำเสื่อมเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่
ก่อนนะป้าก็ไปกิน กินแต่กินแต่สงหันกินนั่น
รสบาดคออ่ะ
เป็นอะไรลุงแซ่เยอะ
แซ่บเวอร์
นี่เปรี้ยวอมเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยว
เปรี้ยวแปร่มแปร่มเหมือนกันได้ไหม
เปรี้ยวหวานเผ็ด
บ่มีเผ็ด
เอาพริกไทยเอาพริกป่นมาล่วยลงเนาะของเราเนาะ
ใช่
มันก็กินได้อยู่บ่เนาะ
อ่า แล้วมันคือคนได้
<laughs>
ไม่ถ้าลุงใส่ลุงก็ใส่พริกผงอีก
เอาใส่พริกใส่พริกป่น
ครับ พริกผง แล้วก็น้ำปลา
มันก็นวด
แล้วก็อ่า
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ถั่ว อืม ถั่วป่น
โอ
ถั่วลิสงอ่ะ
้
มันก็นวดไปจังไหนแล้วจะเป็นคน
ครับถ้าใส่ถั่วลิสงก็เป็นกลายเป็นผัดหมี่ผัดไทยเหมือนกันแหละ
ครับ แซ่บคือกันเนาะ
ใส่ถั่วลิสงแล้วก็ใส่พริกผง ถ้าเราอยากกินเค็มกว่านี้ใส่น้ำปลาไปจบ บีบมะนาวไปรอบหนึ่ง
ครับ
อืมป้าบอกมาเปรี้ยว
แบบแบบแบบพริกไทยแบบมันผัดไทยนะบ่
ครับผมแบบนั้นปรุงเครื่องเหมือนผัดไทยงั้นแหละ
จักข้อยบ่
สูตรเดียวกัน
ข้อยน่ะบ่เคยกินเด้
อืม
<laughs> ผัดไทยผัดลาวบ่เคยกินเลย ไปไทยซื่อๆบ่เคยกินเลย
อ่า อันนี้ตำตูนนะยังไม่ได้ใส่ไข่ไม่ใช่บอก
ครับ ยังยังบ่ได้ใส่ไข่ครับ
ใช่ ทำเย็นให้สาวใส่ไข่เหมือนกับผัดไทยเนี่ย
แม่นครับต้อง
ผัดไทยใส่กุ้งเนาะ
ครับ
ใส่กุ้งนำบ่พี่นก
แต่ถ้าไทยก็จะใส่นั่นด้วยใส่หมูสับด้วย
ใส่หมูสับนำบ่อ๋อครับ
ครับหมูสับก็ได้หมูชิ้นก็ได้
ขออนุญาตชิมเด้อค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นที่ไทยนะก็ใส่หมูหมูชิ้นด้วยหมูชิ้นซอย
อืมมันซิม
ครับ ปาดพี่น้องเอ้ยอีลอย
อาปากใหญ่ๆอ๋อมีการอันนี้อีก
อ้ามโอ้โห เต็มปากเลย
แต่ถ้าไทยถ้าผัดตามงานตามอะไรนี่ก็จะใส่ใส่หมูหมูได้นิดหน่อยหมูชิ้นอ่ะหมูชิ้นซอยใส่
เสียบเวอร์ ครับ แม่เอาลงหรือว่าแม่ เออ
ถ้างั้นก็หมูสับกล้วยหมูติดมันเพื่ออะไรเนี่ยซอยมันจะกินไปมันจะเข้ากันพอดี
ครับ ครับผม
หมอนี่รู้สึกว่าฮ้อนเป็นพิเศษ
ก็ทอดพิเศษ
ฮ้อนบ่
อื้อ
อ่าเจ้าพี่น้องเอ้ยเคยลาว่าฮ้อนมือเลย
ไฟมันแห้ง
ไฟแห้ง
เอา
ฮ้อนเป็นพิเศษเลย
เอาใส่ถ่านไหม้มันก็เลยอย่างนั้น
โดย ไฟแห้งพอเนาะ ก็เลยฮ้อน แขกมาเต็มบ้านเจ๊สาย
เส้นได้ก็ผ่าน
อืม
มือเคยลาคู่เส้น
มาเริ่มเข้าเครื่องน้ำมาเริ่มนั้นแล้วไม่เริ่มดำแล้วเนี่ย
ครับ
ก็พวกซอสพวกน้ำซอสมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมล่ะ
ลุงลุงเพิ่นเอาน้ำใส่ลายอยู่
ครับ
มาเริ่มนั้นแล้วเริ่มเริ่มดำแล้วนั่นน่ะ
เริ่มเข้มข้นแล้ว
ครับเริ่มเข้มข้น
เส้นเส้นเริ่มเข้มข้นแล้วเนาะ
ครับ
แขกมาเต็มเฮือนเจ๊สายพี่น้องครับผมนั่ง รอซอยลอยอยู่
เอาครับ
นางรอใส่ลอย
โดย นั่งรอ รับประทานอาหาร
เจ้าของเฮือนไปใช้สะคือนางรอ
เจ้าของเพิ่นกำลังแล่นลงไปรับเมื่อกี้นี่เด้ เมืองใดฮะเพิ่นก็ขึ้นมาซอยเวียกนะเนี่ย
แม่เขาไล่ใต้ไล่ใต้
โดย
ลุกไปหา
ก็กับก่ายลงไปรับแขกไปแล้วบาทนี่
อืม
เพราะว่า ลุงแขกผัดบ่อยู่เนาะ
โดย
เพิ่นผัดเป็นเจ้าเป็นนาย
เจ้าเป็นนายได้พอบ้านพุทธ
เมื่อดูแล
บอกอยู่วัดบ่
อยู่วัดอยู่แล้ว
ความเรียบร้อย
อยู่วัด
อยู่แล
ดูแลที่วัดนะ
รับแขกอยู่ที่วัดนะครับ
อืม
ครับ
ดูแลความเรียบร้อยอยู่วัดอยู่
ครับผม ต้องเพิ่นและเป็นคนรับแขกในเฮือน
รับแขก
หมดแล้วแม่ มันห่อนๆกันเด้อ
ไปหาส่วนใหม่นะใส่จะบู
ลุกดีเนาะห่อนไว้
มาอยู่คา
ครับ
ส่วนใหม่มาใส่อะ
แต่ว่าสร้างกูมาสู้กูเพิ่นหนามันบ่
มาแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่บอกไป
ลงไปเฮือนบอกใครวะจัก
บ่แม่นลงไปผมบ่
ป้าลงมาเลยพี่น้องนั่นนะ
มาเลยครับโอ้ยเป็นยังมาเลย
เดี๋ยว
อือเป็นมาเหาะเลยฮะน่ะ
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยทางผม <laughs> โดยสบายดีพี่น้องสบายดีโดยสวัสดีครับ
โอ้ย
เอ้ยก็ฮักก็มาฮอดพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้
คือมาสวยแท้
มาสวยแท้
สำนี้ก่อนเด้ อพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุมสุขคน
คือมาสวยแท้
อ๋อ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
เขากับว่าเขา
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบายดี
นาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ